รู้ไหมผู้ชายต้องเป็นสจวต
แต่ผมชอบสวมรองเท้าส้นสูงอ่ะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาปฏิบัติตามหลักความปลอดภัยดังนี้ กรุณารัดเข็มขัดติดหัวโลหะเป็นแบนเข้าไปในห่วงและดึงสายให้แน่น ควรรัดเข็มขัดในระดับต่ำและให้กระชับรอบสะโพก
ขอต้อนรับสู่นิวออร์ลีนอุณหภูมิอยู่ที่ หกสิบห้า องศา เรารู้ว่าคุณมีทางเลือกเยอะเมื่อเดินทางในนามลูกเรือเที่ยวบินนี้ขอขอบคุณที่ท่านเดินทางมากับเราวันนี้หวังว่าจะได้พบกับท่านอีกในครั้งต่อไป อย่าลืมเสื้อนอกค่ะขอให้โชคดีค่ะ โอเคเลยที่ทั้งหลายเราอยู่ในนิวออร์ลีนจะทำอะไรก่อนดี
เธอพูดเรื่องอะไรเนี่ย
หมายความว่ายังไงอ่ะสาวน้อยร้อยช่างถอดรองเท้าส้นสูงแล้วไปสนุกกัน
Daffy เราต้องบินกลับไปแคลิฟอร์เนียเรามีเวลา ยี่สิบ นาทีทำความสะอาดและเตรียมเครื่องบินให้พร้อม
แต่ใช้เวลามานี่ตั้งหกชั่วโมงและใช้เวลาอีกหกชั่วโมงบินกลับไปเท่ากับทั้งวันเลยนะ
นี่แหละชีวิตแอร์โฮสเตสละ